ความฝันในการมีบ้านหลังแรก อาจจะกลายเป็นฝันร้ายไปเลยก็ได้ ถ้าคุณไม่ดูคลิปนี้ สวัสดีครับ ผมทัศน์นะครับจาก Home Real Estate Service ครับ การซื้อบ้านหลังแรกเนี่ยมันเป็นก้าวสำคัญของครอบครัวของชีวิตใครหลายคนนะบางทีมันเป็นแบบ step หนึ่งที่เปิดทางสู่การเริ่มต้นชีวิตใหม่การเริ่มต้นสร้างครอบครัวเป็นจริงเป็นจัง เพราะฉะนั้นบ้านหลังแรกหรือบ้านในฝันของใครหลายคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบก้าวสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันจุดนี้แหละว่ามันมีอะไรบ้างที่ใครหลายคนมักจะพลาดในการตัดสินใจซื้อบ้านหลังแรก และทำให้ในอนาคตของเราหรือไอ้ทรัพย์สินของเราครั้งนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยกลายเป็นภาระของเราในอนาคตเลยก็ได้แทนที่จะกลายเป็นทรัพย์สิน ข้อแรกครับที่มักจะพลาดกันเยอะคือเรื่องของการไม่ตรวจสอบสภาพความพร้อมทางการเงิน ไม่ได้ทำงบการเงินที่จะ make sure ว่าตัวเราเองอ่ะสามารถผ่อนส่งได้ตลอดระยะเวลาจริงๆไหม รวมไปถึงไม่อ่านสัญญาเงินกู้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลงทีละ detail กันอย่างนี้ วันนี้แค่มีเงินดาวน์อย่างเดียวไม่พอเพราะอะไรบางคนคิดแค่มีเงินดาวน์เฮ้ยงั้นที่เหลือ ถ้าแบงก์บอกให้ผ่านก็ได้แหละผ่อนส่งเอาเนี่ยแบงก์กู้ผ่านก็โอเค คุณอย่าลืมนะไอการที่แบงก์กู้ผ่านเนี่ยแบงก์เนี่ยเขาให้ภาระหนี้ของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเริ่มต้นส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ 50% เลย 50% หมายความว่าไงสมมติ วันนี้คุณมีเงินเดือน 40,000 แบงก์บอกว่าให้ผ่อนบ้านได้เลย 20,000 ก็ดูโอเคนะ make sense แต่อย่าลืมมาคิดด้วยนะว่าเฮ้ยใช้จ่ายจริงๆอ่ะไอ้20,000เนี่ยโอเคไหมไหนจะค่ารถค่ากินค่าอย่างอื่น everything ทั้งหลายแหละ งบการเงินมันเลยสำคัญตรงนี้แหละ งบการเงินมันก็คือการกางชีวิตตัวเองมาดูว่าเราต้องมีรายจ่ายอะไรบ้างเพื่อดำรงชีพในแต่ละเดือนแต่ละเดือน ผมเคยมีทำคลิปไปแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปดูด้านข้างได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นการทำงบการเงิน การประเมินสถานการณ์ของตัวเองสำคัญมาก เพราะเราคงไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ที่ส่งไม่พอซวยเลยนะครับและยิ่งนะสำคัญที่ผมบอกพ่วงกันไปว่าไม่อ่านสัญญาเงินกู้เนี่ยเพราะว่าบางสัญญาเขาให้เราผ่านจริงผ่านเพราะอะไรเพราะตอนนี้เราผ่อนไหวนะครับแต่มันเป็นหน้าต่ำหน้าต่ำคืออะไรหน้าต่ำก็คือช่วงแรกมันจะผ่อนต่ำมากๆและมันจะค่อยๆแพงขึ้นพ้นปีที่ 3 ปีที่4เนี่ยมันจะค่อยๆแพงขึ้นค่าผ่อนมันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าวันนี้มันอาจจะเป็น 50% เงินเดือน 40,000 ผ่อนอยู่ 20,000 50% 4 ปีผ่านไปมันอาจจะบานไปเป็น 25,000 หรือ 30,000 เท่ากับว่ามันจะกินพื้นที่เงินเดือนของคุณไปอีก ถ้ารายได้คุณไม่ได้เพิ่มขึ้นตามจำนวนที่มันกิน เท่ากับว่าช็อตไหมช็อตนะเว้ยเรื่องนี้สำคัญมากๆหลายคนไม่ได้ประเมินงบการเงินตัวเองก่อนไม่ได้ทำการบ้านได้ดีว่าตัวเราไหวขนาดไหนและไหวจริงไหมนะครับตรงนี้เนี่ย action อยากให้ทุกคนเลยคือคุยกับครอบครัวคุณกางงบการเงินมาดูว่าเรามีรายจ่ายอะไรบ้างมีใครช่วยเราจ่ายอะไรตรงไหนได้บ้างและดูว่าไอ้สิ่งนี้เข้ามาเนี่ยเราไหวกันจริงๆไหมนะครับดูใน long term นะถ้าไหวโอเคไปได้แต่ถ้าไม่ไหวเฮ้ยจริงๆมันต้องพิจารณาว่างั้นจริงๆเราควรปรับลดสเปคไหมให้สภาพคล่องมันดีกว่านี้เพราะฉะนั้นฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับดูเรื่องงบการเงินและอ่านสัญญาเงินกู้ให้ดีด้วยทุกครั้งจะได้ประเมินได้ถูกว่าตัวเราต้องเตรียมตัวทำอะไรในอนาคตข้อที่2นะครับคือคำว่า Location การที่เราจะเลือกซื้อบ้านครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะดูเรื่องแบบรูปลักษณ์บรรยากาศโอเคไหมซึ่งเรื่องพวกนี้สำคัญไหมสำคัญนะผมไม่เถียงสำคัญมากๆแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของอสังหาริมทรัพย์นะและเป็นอย่างเดียวที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็คือ location นี่เลยเป็นจุดที่สำคัญที่สุดและ location นี่แหละจะเป็นตัวที่บอกเลยว่าคุณภาพชีวิตเราจะเป็นยังไงและจุดที่ทุกคนน่าจะให้ความสำคัญกันมากๆก็คือในอนาคตราคาจะไปไม่ไปขนาดไหนนี่คือตัวนี้ตัวเดียวเน้นๆเลยครับนี่เป็นจุดที่ให้ความสำคัญมากลองคิดภาพดูนะสมมติบ้านสวยมากๆแต่มันดันอยู่ใน location ที่แบบอาจจะเข้าซอยลึกถ้าในชั่วโมงเร่งด่วนหรือถ้าในจุดที่เราจะต้องรีบไปไหนมาไหนกลายเป็นว่านี่เป็นอุปสรรคในการเดินทางของเรามันก็ฟังดูไม่น่าสนุกเท่าไหร่ถูกไหมคิดดูดิได้บ้านในฝันสวยๆทั้งทีกลายเป็นว่าการเดินทางลำบากขึ้นแต่บางทีใช้เวลา2ชั่วโมงกว่าจะไปทำงานได้อะมันยังโอเคจริงๆหรอเพราะฉะนั้นการเลือก location มันก็ต้องให้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์คนในครอบครัวเราด้วยถ้าย้ายบ้านครั้งนี้โอเคได้บ้านที่สวยขึ้นจริงนะแต่ทุกอย่างมันลำบากขึ้นหมดเลยอ่ะมันจะคุ้มจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้น location เนี่ยอยากให้ความสำคัญเรื่องของมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนในครอบครัวเราไหมหรือนะครับเรื่องทำเลเนี่ยบ้านเราในตอนกลางคืนเนี่ยทำเลมันมีตำหนิคำว่าทำเลมีตำหนิคืออะไรบางทีมันอาจจะมีแบบการรบกวนจากสภาพแวดล้อมภายนอกโครงการหรือภายนอกคอนโดหรือภายนอกหมู่บ้านเช่นไอหมู่บ้านเนี้ยดันไปอยู่ใกล้โรงงานที่ณช่วงเวลาหนึ่งจะมีคนงานมาเสียงดังโหวกเหวกโวยวายอะไรประมาณนี้ซึ่งต้องยอมรับว่าถ้าคุณตัดสินใจซื้อไปแล้วคุณไปทำอะไรกับเขายากประมาณหนึ่งนะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการบ้านที่เราต้องทำอ่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันก็ based on location ทั้งนั้นอ่ะไม่ว่าจะทั้งการเลือกซื้อตำแหน่งที่ตั้งของโครงการนะครับไม่ว่าจะทั้งตำแหน่งในหมู่บ้านที่เราจะต้องมาดูว่าไอ้ location เราอะสภาพแวดล้อมมันเป็นยังไงบ้างเพื่อจะได้ไม่ให้เรามาเสียใจภายหลังข้อ3นะครับคือการไม่ตรวจสอบสภาพบ้านให้ดีก่อนซื้อนะครับบอกทุกคนงี้บ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่เราซื้อแล้วมันจะอยู่กับเรานานแบบนานนานเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นในการจะซื้อแต่ละอย่างมันก็ต้องมีการตรวจสอบ detail ให้ดีไม่ว่าจะเป็นมือ1มือ2เนาะบางทีเนี่ยเราไม่ได้ละเอียดหรือละเลยกับเรื่องพวกนี้แล้วก็แบบลืมใส่ใจเรื่องพวกนี้ไปหน่อยอ่ะบางทีแบบเห็นบ้านสวยแล้วโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะมีปัญหาแฝงที่ตาเรามองไม่เห็นก็เป็นไปได้นะครับไม่ว่าจะอะไรอ่ะปัญหาระบบน้ำปัญหาระบบไฟปัญหาโครงสร้างอะไรแบบเนี้ยมันมีปัญหามาแล้วนัดต่อนัดนะครับให้เห็นกันเยอะมากๆนะครับที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็นมือ1มือ2นะเพราะฉะนั้นทางแก้จริงๆมันง่ายมากๆเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีแบบบริษัทนะครับที่มีผู้เชี่ยวชาญที่เขารับตรวจบ้านรับแบบตรวจ defect โดยเฉพาะนะครับและตรวจถึงขั้นแบบระดับโครงสร้างเลยนะว่าแบบโครงสร้างมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้อย่าละเลยนะครับแล้วก็อย่ารู้สึกว่าไม่เป็นไรเราเอาตาดูเอาเองอย่างเดียวก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่บางทีตาเรามองไม่เห็นบางทีผมเคยเจอตัวเลยอะเสาเบี้ยวอะเราดูด้วยตาเราดูไม่ออกอะแต่มันต้องใช้ไอ้แบบเครื่องวัดระดับน้ำอะถึงจะดูออกว่าเสามันเบี้ยวนี่หว่าอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิทธิ์ของเรานะครับอย่าละเลยสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนที่จะรับโอนข้อที่4ครับคือเรื่องของค่าใช้จ่ายแฝงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับวันนี้ไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยมีเงินดาวน์บ้านแล้วมี statement ไว้ผ่อนบ้านได้แล้วจบมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่าหลายคนที่เราคิดแบบนั้นบางทีทำให้เราไม่ได้เตรียมเงินไว้สำหรับอะไรที่มันจะเกิดขึ้นที่เราคาดไม่ถึงและตรงนั้นแหละมันจะทำให้การซื้อบ้านครั้งนี้ดูมีปัญหาได้อย่างถ้าเราจะซื้อเลยนะทุกคนต้องเข้าใจว่า มันมีเรื่องของค่าจดจำนอง ถ้าเกิดว่าเรากู้ธนาคารนะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าค่าจดจำนอง ที่เราต้องชำระที่กรมที่ดินนะ คิดเป็น 1% ของยอดกู้นะครับ 1% คืออะไร สมมุติว่าวันนี้เรากู้ 10 ล้านบาท ค่าจดจำนองก็คือ 100,000 บาท อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายของฝั่งเรานะฝั่งคนซื้อ เพราะว่าถ้าเราไม่กู้ไม่มี แต่ถ้าเรากู้ถ้ามีการจดจำนองเราต้องจ่ายไอ้นี่เรียกว่าค่าจดจำนอง อย่างที่2ครับค่าโอนกรรมสิทธิ์นะครับ ค่าโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยโดยปกตินะมันจะอยู่ที่ 2%นะครับของราคาประเมินทรัพย์สินนั้นๆของกรมธนารักษ์เนาะ ซึ่งไอ้ค่าโอนเนี่ยบางทีอ่ะเราไปซื้อกับเจ้าของบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบ่งกันจ่ายคนละครึ่งก็คือคนละ 1% คนละ 1%บางเคสเจ้าของอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยโอเคเขา offer ให้หมดเลยงั้นเขารับคนเดียว 2% เราก็ไม่ต้องจ่ายอะไรนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับตกลงกันล้วนๆนะครับไม่ได้มีกฎตายตัวนะครับโอเคครับและอีกอย่างค่าใช้จ่ายแฝงที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยเราต้องเตรียมใจไว้นะครับสำหรับค่า renovate ยิ่งถ้าซื้อบ้านมือหนึ่งเนี่ยโอเคเราดูแค่ว่าเราผ่อนไหวเราดูแค่ว่าเราดาวได้จบกลายเป็นว่าดาวได้ผ่อนได้แต่ไม่มีตังค์แต่งบ้านก็อยู่บ้านเปล่าเป็นมินิมอลกันไปเลยเนี่ยเสื่อผืนหมอนใบมันโอ้โหบ้านจะสวยมันก็แปลกๆเนาะเพราะฉะนั้นเป็นผมนะผมจะแนะนำว่าตั้งแต่ก่อนจะซื้อเนี่ยเราควรจะคำนวณไว้แล้วประมาณหนึ่งว่าบ้านประมาณนี้เราต้องมีค่าใช้จ่ายอีกเท่าไหร่ในการที่จะเป็นสภาพที่เราพร้อมอยู่เพราะไม่งั้นบางคนกันงบไว้ไม่พอหรือบางคนแบบประมาทในจุดนี้หรือบางทีลืมคิดไปเลยอ่ะอาจจะทำให้อยู่มาแล้วโอ้โหเดี๋ยวต้องวิ่งวุ่นหาเงินมาแต่งบ้านเติมบ้านเพื่อให้พร้อมอยู่อาศัยอีกก็จะดูเป็นเรื่องที่ลำบากเข้าไปอีกนะครับแล้วก็จริงๆอ่ะมันจะมีอีกหลายอย่างนะครับเป็นค่าใช้จ่ายแฝงไม่ว่าจะเป็นค่าส่วนกลางค่าส่วนกลางเนี่ยโอเคถ้าบางทีซื้อกับมือหนึ่งเนี่ยเขาแบบ offer ให้เลยกี่ปีก็ว่าไปก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะแต่หลายๆครั้งเนี่ยเราต้องเข้าใจจริงๆด้วยว่าโอเคฟรีตอนนี้แต่อีก2ปีเดี๋ยวมันไม่ฟรีเนี่ยเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายอีกประมาณปีละเท่าไหร่ยิ่งโครงการใหม่ๆส่วนกลางสวยๆที่เราชอบกันเนี่ยต้องเข้าใจว่าไม่ถูกนะบาง unit เนี่ยโหเจอกันหลักหลายหมื่นหรือบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยมีเป็นแสนต่อปีก็มีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ศึกษาไว้ด้วยว่าไหวไหมบางคนน่ะซื้อเพราะว่าenvironment สวยส่วนกลางสวยโอเคซื้อแต่ลืมดูว่าเนี่ยต้องจ่ายค่าส่วนกลางปีละ 50,000 ลองคิดดูว่าเฮ้ยปีละ 50,000 เนี่ยเราใช้สอยได้คุ้มจริงๆไหมไอ้ส่วนกลางต่างๆ facility ต่างๆเนี่ยเราโอเคที่จะจ่ายจำนวนนี้จริงๆไหมซึ่งถ้าเราไม่ไหวบางทีโครงการที่ค่าส่วนกลาง drop กว่ามันก็มีให้เลือกในตลาดอาจจะตอบโจทย์เรามากกว่าก็ได้นะครับและข้อที่5ครับคือเรื่องของการทำการบ้านไม่ดีครับใจร้อนนะครับไม่คิดให้รอบคอบข้อมูลยังไม่ถึงแล้วก็โดนปิดการขายเร็วนะครับแล้วจะแก้ยังไงเนี่ยเพราะถ้าบอกว่าบางทีดีลที่มันดีแล้วมันก็ต้องรีบตัดสินใจแต่ทัศน์ก็กำลังจะมาบอกว่าบางทีใจร้อนเกินไปอาจจะพลาด key มันคือเรื่องของการทำการบ้านในการซื้อเว้ยเราจะไม่ทำการบ้านให้ดีกับทรัพย์สินชิ้นแรกที่เราจะซื้อจริงๆหรอไอ้ทรัพย์สินชิ้นแรกเนี่ยโหมันต้องเป็นแบบอะไรที่มันจะอยู่กับเราแบบสักพักเลยอะถามทุกคนทุกคนอยากอยู่บ้านไปแล้วแบบสมมติซื้อบ้านมาหลังละ10ล้านน่ะอยู่ไป5ปีแล้วมันกลายเป็น15ล้านเอาไหมอะกับถ้าเกิดว่าซื้อบ้านมา10ล้านผ่านไป5ปีแล้วมันก็อยู่10ล้านเหมือนเดิมบางทีหล่นไปเหลือ9ล้านด้วยพวกเราจะเลือกแบบไหน มันอาจจะไม่ต้องขึ้นเยอะมากก็ได้แต่อย่างน้อยอ่ะถ้าเราทำการบ้านได้ดีพออย่างน้อยถ้าเราสามารถทำให้บ้านหลังนี้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์คนในครอบครัวเราถ้าเราวางแผนไว้ถึงอนาคตแล้วว่าในอนาคตเราอาจจะมีลูกนะเราอาจจะขยับขยายครอบครัวอย่างนี้บางทีเราอาจจะแบบเอาผู้สูงอายุมาอยู่ด้วยเอาพ่อเอาแม่มาอยู่ด้วยอะไรแบบนี้บางทีก็อาจจะเป็นจุดที่แบบเราสามารถเตรียมไว้มันเป็น checklist ที่ทำให้การตัดสินใจซื้อครั้งนี้ของเราอ่ะดูองค์ประกอบได้อย่างถี่ถ้วนนะครับแล้วก็ถ้าเราทำการบ้านไม่ดีเช่นเราศึกษาทำเลยังไม่ดีเรายังไม่รู้เลยว่าคู่แข่งในทำเลนี้เป็นยังไงบางทีเราไม่รู้ตำหนิของทำเลเนี้ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้ำท่วมไม่ท่วมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพื่อนบ้านเป็นยังไงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการเดินทางมันโอเคจริงไหมตอนขับรถมาดูวันเสาร์อาทิตย์มันก็ดีอ่ะแต่วันธรรมดารถมันโคตรติดเลยอ่ะอย่างนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการทำการบ้านให้ดีในการจะซื้ออสังหาเนี่ยสำคัญมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมคิดไว้ถึงวันหนึ่งที่เราอาจจะต้องขายขึ้นมาเราก็ต้องศึกษาตลาดไว้ด้วยว่าอัตราการซื้อขายมันเป็นยังไงถ้าจะปล่อยออกเนี่ยมันโอเคไหมเพราะอสังหาบางที่มีอัตราการซื้อขายฝืดมากๆก็มีบางที่ขายได้เร็วมากๆก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของตลาดซื้อขายเนี่ยก็ต้องทำการบ้านให้ดีรวมถึงการเช่าด้วยอสังหาเนี่ยถ้าวันนี้ยังขายไม่ได้มันยังมี option เรื่องของการปล่อยเช่าได้ซึ่งในแต่ละทำเลในแต่ละหมู่บ้านมันก็จะมีอัตราการปล่อยเช่าไม่เหมือนกันตลาดซื้อขายกับตลาดเช่าเนี่ยมันแยกจากกันเลยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ศึกษาบางทีเท่ากับว่าเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นมาจริงๆเราก็ไม่ได้มีทางหนีทีไล่ที่ดีเอาง่ายๆว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรเพราะฉะนั้นถ้าเราทำการบ้านได้ดีไว้ก่อนสมมุติว่าสิ่งที่เราซื้อเนี่ยอนาคตปล่อยเช่าก็โอเคเฮ้ยได้ยิวโอเคไว้หรือสมมุติจะต้องเช่าจริงๆเนี่ยค่าเช่ามัน over ค่าที่เราต้องส่งแบงค์ไว้บางทีมัน run ตัวเองได้การย้ายที่อยู่ของเราต่อให้เรายังขายไม่ได้นะมันก็ดูโอเคไม่ทำให้ชีวิตเราลำบากขึ้นและนี่ก็คือข้อผิดพลาดครับที่คนส่วนใหญ่มักจะพลาดกันในการเลือกซื้อบ้านครั้งแรกที่ทำให้การซื้อบ้านครั้งนี้แทนที่จะเป็นบ้านในฝันนะกลายเป็นว่าบ้านนี้กลายเป็นฝันร้ายของเราไปเลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่เคยมีประสบการณ์การเลือกซื้อบ้านหรือสำหรับใครที่ผ่านอะไรแบบนี้มาแล้วแล้วแบบ get เลยว่ามันเป็นยังไงรู้เลยว่ามันเจ็บยังไงหรือใครมีประสบการณ์ที่ดีในการซื้อบ้านแล้วบ้านมันได้กำไรดีๆเนี่ยอยากให้มาคอมเมนต์พิมพ์คุยกันด้านล่างครับประสบการณ์เราอาจจะเป็นความรู้ดีๆอาจจะเป็นข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีครับ